แสงธรรมแห่งพระไตรปิฎก คือโครงการพระไตรปิฎกเสียง จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิอุทยานธรรม เพื่อมุ่งธำรงธรรมของพระศาสดา และรักษาธรรมบริสุทธิ์ให้คงอยู่คู่โลกสืบไป โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ต้องการให้พุทธศาสนิกชน ทุกเพศ ทุกวัย เข้าถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ด้วยรูปแบบสื่อเสียง เพื่อให้เกิดอรรถรสและธรรมรส มูลนิธิหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พุทธชนทั้งหลายจะใช้สื่อพุทธธรรมนี้อย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวัน เพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดอริยชนเพิ่มมากขึ้น ธรรมปฏิบัติ พระไตรปิฎกชุดธรรมปฏิบัตินี้ เป็นเนื้อหาที่พระพุทธองค์ทรงสอนการปฏิบัติธรรม อันนำสู่มรรค ผล สวรรค์ นิพพาน ซึ่งทรงจำแนกธรรมสั่งสอนบุคคลต่างๆ อย่างเหมาะสมกับบริบทของคนนั้นๆ ด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์ การปฏิบัติตรงตามพระพุทธเจ้าจึงได้ผลสูงสุด ธรรมะชุดนี้เป็นคู่มือการปฏิบัติธรรมที่ตรงตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างเป็นระบบครบถ้วน ตั้งแต่การละมิจฉาทิฏฐิ สมาทานสัมมาทิฏฐิ การเจริญสติ สมาธิ ปัญญา อย่างถูกต้อง ทั้งปฏิปทาแห่งวิถีชีวิตที่เหมาะสม เพื่อการบรรลุธรรมอย่างถูกตรง แม่นยำ ซึ่งเป็นการปฏิบัติสายกลางที่ปฏิบัติง่ายได้ผลง่าย ข้อแนะนำในการฟังชุดธรรมะปฏิบัติ ก่อนจะฟังธรรมะปฏิบัตินี้ ท่านพึงเข้าสมาธิสักครู่หนึ่ง เมื่อได้สมาธิดีแล้ว ให้เปิดฟังเบาๆ น้อมใจปฏิบัติตามพุทโธว่าตรงๆ และน้อมธรรมมาสู่ใจ ให้เข้าใจแจ้ง และได้สภาวะจิตดีจริง เมื่อได้สภาวะดีใด ให้รักษาสภาวะนั้นออกมาสู่ชีวิตจริงให้มั่นคงจนเป็นภูมิธรรม อันจักเป็นฐานในการยกภูมิจิตให้เจริญสูงขึ้นต่อไป ขอเชิญรับฟังและปฏิบัติได้ ณ บัดนี้
อริยสาวกใดเห็นขันธ์ห้าที่เกิดแล้ว และธรรมเป็นเครื่องก้าวล่วงขันธ์ห้าที่เกิดแล้วโดยความเป็นจริง ย่อมน้อมไปในนิพพานตามความเป็นจริง เพราะภวตัณหาหมดสิ้นไป ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันทิฏฐิสองอย่างพัวพันแล้ว บางพวกย่อมติดอยู่ บางพวกย่อมแล่นเลยไป ส่วนพวกที่มีจักษุย่อมเห็น ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์บางพวกย่อมติดอยู่อย่างไรเล่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีภพเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในภพ เพลิดเพลินด้วยดีในภพ เมื่อพระตถาคตแสดงธรรมเพื่อความดับภพ จิตของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น ย่อมไม่แล่นไป ย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ดำรงอยู่ด้วยดี ย่อมไม่น้อมไป เทวดาและมนุษย์บางพวก ย่อมติดอยู่อย่างนี้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์บางพวก ย่อมแล่นเลยไปอย่างไรเล่า ก็เทวดาและมนุษย์บางพวก อึดอัด ระอา เกลียดชังอยู่ด้วยภพนั้นแหละ ย่อมเพลิดเพลินความขาดสูญว่า แน่ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่า เมื่อใดตนนี้เมื่อตายไป ย่อมขาดสูญ ย่อมพินาศ เบื้องหน้าแต่ตายย่อมไม่เกิดอีก นี้ละเอียด นี้ประณีต นี้ถ่องแท้ เทวดาและมนุษย์บางพวก ย่อมแล่นเลยไปอย่างนี้แล ดูกราภิกษุทั้งหลาย ส่วนพวกที่มีจักษุย่อมเห็นอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเห็นขันธ์ห้าที่เกิดแล้ว โดยความเป็นจริง ครั้นเห็นขันธ์ห้าที่เกิดแล้วโดยความเป็นจริง ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับขันธ์ห้าที่เกิดแล้ว พวกที่มีจักษุ ย่อมเห็นอย่างนี้แล อริยสาวกใดเห็นขันธ์ห้าที่เกิดแล้ว และธรรมเป็นเครื่องก้าวล่วงขันธ์ห้าที่เกิดแล้วโดยความเป็นจริง ย่อมน้อมไปในนิพพานตามความเป็นจริง เพราะภวตัณหาหมดสิ้นไป ถ้าว่าอริยสาวกนั้นกำหนดรู้ขันธ์ห้าที่เกิดแล้ว ปราศจากตัณหาในภพน้อยและภพใหญ่แล้วไซ ภิกษุทั้งหลาย ย่อมไม่มาสู่ภพใหม่ เพราะความไม่เกิดแห่งอัตภาพที่เกิดแล้ว
บทส่งท้าย ขอนอบน้อมเหนือเศียรเกล้า แด่พระผู้มีพระภาค สัมมาสัมพุทธอังคีรส ศากยมุนีเจ้า ผู้ทรงพระกรุณาธิคุณอเนกอนันต์ ที่ทรงเผยพระสัทธรรมอันยอดเยี่ยม ที่ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง มาโปรดปวงสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขอนอบน้อมด้วยเศียรเกล้า แด่พระอัครสาวก ผู้ทรงรวบรวมและเผยแผ่ แสงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระศาสดามาอย่างครบถ้วน และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน คณะผู้จัดทำขอขอบคุณ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ ในกิจมหากุศล ร่วมเผยแผ่พระธรรมของพระผู้มีพระภาค สัมมาสัมพุทโธ ในรูปแบบพระไตรปิฎกเสียงนี้ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มนสิการพระธรรมอันยอดยิ่งนี้เข้าสู่ดวงใจ ขอขอบคุณ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน มาณที่นี้